สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวส่องชาวสปปลาวนะคะ แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ เป็นความรักคนโสดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โสดชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ใครจะดูนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีสามารถคลิกดูได้ใต้ชื่อช่องนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถนะคะ ที่จะดูรายละเอียดค่าครูใต้ชื่อคลิปนี้ แล้วก็สามารถติดต่อมาได้ แอด Line ณรีลดาหกสิบห้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักของคนโสดกันก่อนนะคะ พลังงานของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างในเดือนกรกฎาคม ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คนโสด คนโสดชาวธาตุไฟ ขึ้นมาน้ำตาไหลพรากเลยนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไวท์เสจนะคะ จริงๆ ไวท์เสจนี้เป็นพืชสมุนไพรของชาวพื้นเมืองนะคะ ชาวอเมริกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เขาจะนำใบนะคะ ไวท์เสจตรงเนี้ยมาเผาเพื่อลบล้างพลังงานด้านลบๆนะคะ ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องราวนะคะ ความรักที่มันร้ายๆ ที่มันถูกทำร้ายจิตใจ ที่มันอาจจะเพิ่งจบลงไป จบแบบที่มันเจ็บช้ำน้ำใจมากๆนะคะ เขาอาจจะทำเราเจ็บมากๆเลยก็ได้นะคะ หรือเจอเรื่องราวอะไรบางบางอย่างในชีวิตที่ทำให้คุณค่อนข้างที่จะ ที่จะถูกทำร้ายทางจิตใจมานะ ตรงนี้นะคะ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคนโสดชาวธาตุไฟอะนะคะ เหมือนคุณต้องกลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมาชำระล้าง พลังงานลบๆ อะไรที่เป็นขยะในใจ มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีนะคะ คุณกำลังพยายามเยียวยาหัวใจของตัวคุณเองอะนะคะ กลับมาเข้มแข็ง กลับมาสตรอง กลับมาเป็นคนใหม่ อืม กลับมาเป็นคนที่ อืม ที่ ที่เหมือนกับว่า คุณจะรู้จักปกป้องตนเอง รักตัวเองให้ดีกว่าเดิมนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ โอ๊ย ทำไมพลังงานมันมาด้วยกัน <laughs> Princess Savior นะคะ ตรงนี้นะคะ เอ่อ Did Princess save herself <laughs> นะคะวันนั้น ไม่มีใครต่อสู้เพื่อคุณเลยนะคะ ไม่มีใครช่วยเหลือคุณเลยหรือเปล่ากับเรื่องราวปัญหาต่างๆที่ผ่านมาชีวิตของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟคุณต้องลุกขึ้นมา ต่อสู้ดูแลช่วยเหลือตนเอง แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ย รอด ปลอดภัยมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความรัก หรือว่าเรื่องราวปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตนะคะ อืม ขอดูอีกหนึ่งใบ Good Wish Magic โอ้โห ชาวธาตุไฟวันน่าสงสารมากเลยนะตรงนี้นะคะ สงสารตัวเองด้วยเพราะตัวเองก็เป็นธาตุไฟนะ <laughs> อารมณ์แบบนี้ อ่ะโอเคนะคะเพราะว่า ชาวธาตุไฟนะเราเนี่ยเป็นคนที่ต้องลุกขึ้นมาปกป้องคุ้มครองดูแลตัวเองนะคะเราเป็นฮีโร่ของตัวเราเองนะคะ Good Wish นะคะเราอยากได้อะไรอ่ะมักที่จะต้องสร้างด้วยตัวของเราเองนะคะเพราะนั้นทางออกอะไรบางอย่างที่เรารู้ดีอ่ะว่ามันเป็นความต้องการของเราอ่ะนะคะเราก็ต้องช่วยเหลือทำให้เราเนี่ยได้มาพบกับทางออกนั้นกับเป้าหมายนั้นแนวทางนั้นที่เป็นแนวทางของเรานะคะชาวเมษสิงห์ธนูชาวธาตุไฟนะจะรู้สึกว่าถึงคนอื่นจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแต่เหมือนกับคุณรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ทางที่คุณอยากจะไปก็ได้นะคะมันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับคุณเพราะนั้น สิ่งที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณเองนั่นก็คือสิ่งที่มันมาจาก inner จากพลังในใจของคุณนะคะจากวิสัยทัศน์จากอะไรบางอย่างซึ่งคุณอาจจะคิดไม่เหมือนใครทำไม่เหมือนใครนะเพราะนั้นตรงเนี้ยคุณเป็นคนโสดที่ ที่แบบสุดยอดของความเข้มแข็งนะแล้วจะรู้สึกว่า หลังจากที่คุณผ่านเรื่องราวความ <laughs> ความลึกลับซับซ้อนของความรักของอะไรของปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่ผ่านมานะคะคุณจะลุกขึ้นมาเป็นคนใหม่นะ Good Wish นะคะคุณจะเสกเมจิกนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่แบบเคยช่วยเหลือเคยทำเพื่อคนอื่นมามากๆนะตอนนี้คุณจะลุกขึ้นมาแล้วทำอะไรเพื่อตัวคุณเองแล้วนะคะ Create your own นะคะอืม อะไรที่ที่เป็นความฝันที่เป็นความปรารถนาของคุณที่คุณอาจจะเคยถูกทำลายไปคุณจะลุกขึ้นมาแล้วกลับมาสร้างด้วยตัวของคุณเองนะคะเพราะนั้น ในเดือนกรกฎาคมนะจะรู้สึกว่าคนโสดชาว ธาตุไฟคุณกำลังจะค้นพบกับ เวของคุณกับทางออกชีวิตของคุณนะคะกับปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะอาจจะรวมทั้งเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักด้วยนะคะชาวธาตุไฟนะแต่ว่าปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นมาไม่ได้ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองก่อนนะเพราะนั้นตรงนี้เมื่อคุณลุกขึ้นมาจัดการกับปัญหาอย่างเข้มแข็งนะคะจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นแล้วว่าใจคุณสู้แค่ไหนนะคะแล้วเขาจะดลบันดาลให้เกิดปาฏิหาริย์ดีๆขึ้นมาในชีวิตของคุณนะคะชาวธาตุไฟโอ้โห ขึ้นมาแบบดราม่าเข้มข้น <laughs> อันนี้คือหนังชีวิตใช่ไหมนะคะ หรือหนังสงคราม <laughs> นะคะ ทำไมพลังงานไม่เหมือนสาม สามธาตุอื่นเลย อันนั้นมาแบบหวานๆนะ อันนี้ธาตุไฟขึ้นมาแบบไฟจริงๆนะ ไฟลุกโชนเลยนะคะ อาจารย์จะทำเสียงแหววๆไม่ได้ละ <laughs> ต้องทำเสียงเข้มๆซะแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟนะ โอ้โหนะคะ พลังงานของคุณร้อนแรงมากๆนะ คุณจะเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่กล้าที่จะสู้เพื่อตัวคุณเองมากขึ้นนะ ไม่ใช่คอยที่จะดูแลปกป้องช่วยเหลือคนอื่นแต่อย่างเดียวนะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดูเรื่องราวของชาวโสดธาตุไฟกันดีกว่า มีไพ่ของสิบไม้เท้า โอ้ เห็นไหมที่ผ่านมาคุณแบกภาระความรับผิดชอบนะคะ อืม คุณถูกเอาเปรียบจากคนอื่นหรือเปล่านะ ตรงนี้นะคะ ทุกอย่างมากองอยู่ที่คุณหมดเลยนะคะ ความเป็นสิบไม้เท้า บางคนทั้งปัญหาครอบครัวนะคะ ภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว หรืองานต่างๆ ในที่ทำงานทุกคนโยนงานมาให้คุณหมดเลยนะคะ เออ คุณเหนื่อยอยู่คนเดียวเลยนะ เห็นไหม ภาระอะไรต่างๆ มันเยอะจริงๆนะคะ ชาวธาตุไฟ อืม ขอดูต่อนะ มีไพ่ของราชาเหรียญนะคะ ขอดูซิว่าราชาเหรียญจะมาพร้อมกับอะไร มีไพ่ของแปดถ้วย แล้วก็เจ็ดไม้เท้านะคะ มีไพ่ของไฮโรแฟนต์ หนึ่งดาบค่ะ โอ้โห การตัดสินใจครั้งใหม่ที่สำคัญมากๆนะคะ กับชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ได้นะ มีไพ่ของสองเหรียญนะคะ หนึ่งเม็ด โอ้ย ทำไมมีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัดสินใจเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ โอ้ย เดอะสตาร์ค่ะ ราชาไม้เท้า โอ้โห สวยงามค่ะ พลังงานของคุณนะ ตรงนี้นะคะ คุณเป็นนักสู้จริงๆนะคะ คุณมีหัวใจนักสู้มากๆนะคะ ชาวธาตุไฟ อ่ะ มาดูเรื่องราวของคุณดีกว่านะ ตรงนี้นะคะ เอ่อ สิบไม้เท้านะคะ ภาระความรับผิดชอบหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ อาจารย์ขอทายในเรื่องของความรักก่อนนะคะ ถ้าเป็นความรักเนี่ยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณอาจจะมีคู่กรณีนะคะ ที่เป็นชาว เอ่อ ลัคนาราศีธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ ราชาหรือราชินีเหรียญ เหมือนเขาเป็นคนที่อาจจะ เอ่อ มีรสนิยมสูงใช้เงินเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ สิบไม้เท้านะตรงนี้นะคะ มันมาโหลดอยู่ที่คุณ มันมาหนักอยู่ที่คุณก็ได้นะตรงนี้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหนื่อยมากๆนะคะ หรือบางทีคุณต้อง ต้องเหนื่อยยากมากๆนะคะ กับความรักในครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินทอง ทั้งที่เป็นสามีภรรยาเป็นคนรักกันก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่คุณลำบากยากเข็ญแสนสาหัสก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณต้องถึงเวลาที่คุณต้องเดินออกมาจากความรักแล้วนะคะ แปดถ้วยนะคะ อืม มันเป็นความพยายามครั้งใหม่ของคุณนะคะ เจ็ดไม้เท้า เป็นความพยายามครั้งใหม่ที่คุณกำลังจะไปต่อนะคะ ไปต่อกับชีวิตของคุณนะ ตรงนี้นะคะ แล้วในช่วงเวลานี้ ไฮโรแฟนต์ คุณอาจจะเจอคนที่ดีมากๆนะคะ ไฮโรแฟนต์ เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะ หรือถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นอายุน้อยกว่าคุณ เขาก็ดูมีความเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ แล้วก็เหมือนกับกำลังเข้ามาที่จะอยู่เคียงข้างคุณในการที่จะ เอ่อต่อสู้กับชีวิตใหม่ตรงนี้นะคะ หนึ่งดาบสองเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะยากลำบากในการที่แยกตัวออกมาจากความรักนะคะ หรือจากงานเก่า จากงานเก่าที่คุณทำให้เขารวยก็ได้เห็นไหม คุณแบกงานมาทำที่บ้าน คุณทำงานตลอดแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ว่าคุณทำให้เจ้าของบริษัทรวย นะคะ เจ้าของกิจการรวย คุณก็เลยเดินออกมาแล้วอาจจะมาทำกิจการอะไรบางอย่าง ที่เป็นกิจการของตัวคุณเองก็ได้นะ หนึ่งดาบนะ ตรงนี้นะคะ ตัดสินใจ เด็ดขาดแล้วหลังจากที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาลังเลอยู่นานแล้วนะคะ กลับมาสู้เพื่อตัวเองดีกว่านะคะ หนึ่งไม้เท้ากลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ นั้นถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานอาจารย์รู้สึกว่าคุณกำลังเจอกับเส้นทางอะไรใหม่ที่มันใช่อะนะคะ ที่คุณอาจจะมีการเรียนรู้ศึกษาอะไรบางอย่างควบคู่ไปกับพรสวรรค์ของคุณนะ ตรงนี้นะคะ แล้วคุณกำลังสร้างมันเป็น เป็นกิจการเป็นธุรกิจอะไรบางอย่างที่กำลังได้รับการยอมรับที่กำลังแบบเอ่อมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักนะคะ แล้วทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแฮปปี้นะ ความเป็นราชาไม้เท้า คุณได้กลับมาในจุดที่ยืนอย่างมั่นคงในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือได้เป็นเจ้าของกิจการ ได้เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะ แล้วมันทำให้คุณแฮปปี้กับชีวิตมากๆนะ พลังในตัวของคุณเนี่ยมัน มันได้ตอบโจทย์นะคะ ในการสร้างชีวิตให้กับคุณแล้ว ส่วนถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ คุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนที่เข้ามาแล้วเหมือนกับ ไม่ได้เอาเปรียบคุณนะ เข้ามาเป็นความหวัง เข้ามาอยู่เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้ว ตัวคุณเองนะคะ การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความหวังนะคะ ความสงบสุขในจิตใจนะคะ ความมั่นคงในความรักนะ ตรงนี้นะคะ ในที่สุดอะนะคะ เขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่ คุณก็มีคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับคุณได้เจอกับความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่อาจจะไม่ได้หวือหวา แต่เป็นความรักที่เหมือนกับเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูล เพื่อเดินเคียงข้างกันนะคะ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่แสนสวยงามร่วมกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขนะคะ หรืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขที่มันพอเพียงมากๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วคนรักของคุณ เขาเป็นคนแบบไหนอย่างไรนะคะ มีเรื่องราวสอดคล้องกับพลังงานมากๆนะตรงนี้นะคะ มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ ราชินีไม้เท้า อาจจะเป็นธาตุไฟกับธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูด้วยกันก็ได้ มีไพ่ของเจ็ดดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Tower ค่ะ มีไพ่ของแปดเหรียญนะคะ มีไพ่ของสามถ้วยค่ะ สิบถ้วยนะคะ แล้วก็แปดดาบ ราชาเหรียญนะคะ แล้วก็สิบไม้เท้า อืม เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะนะคะ เขาอาจจะรู้สึกเครียดกังวลไปกับเรื่องราวของคุณไปด้วยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะได้เจอกันแล้วเขาได้รับฟังปัญหาต่างๆของคุณนะ ตรงนี้นะคะ อุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างที่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ The Tower ปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณต้องเจอต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ อย่างอย่างฉับพลันอย่างกระทันหันมากๆนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เข้ามาให้คำปรึกษา เข้ามาให้กำลังใจนะคะ กับหนทางอะไรบางอย่าง ปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันกดดัน มันมีภาระ มัน มันเหนื่อย เป็นอุปสรรคมากๆ สิบไม้เท้านะคะ กับคนรักเก่าของคุณน่ะนะคะ เหมือนเขาเข้ามาแล้วเขาพยายามที่จะช่วยเหลือให้กำลังใจคุณนะ ตรงนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ มีไพ่ของ Strength นะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็พยายามทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งไปกับเขาด้วยนะ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของสองเหรียญ มีไพ่ของห้าถ้วย โอ้หรือเขาเจอปัญหาแบบเดียวกันกับคุณมาก่อนนะคะ ก็เลยเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ ห้าถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า หรือคนอกหักสองคนมาเจอกันเนี่ย แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะ ตรงนี้นะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะ มีไพ่ของเจ้าหญิงเหรียญ หรืออาจจะเป็นพลังงานนะคะของชาวธาตุดินเหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะ มังกรพฤษภกัน มีไพ่ของหกถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่ของราชินีถ้วย มีไพ่ของเจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ของเมจิกเชียนนะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่า คนโสดนะ พลังงานของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีพลังของทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะคะ เหมือนกับในขณะเดียวกันที่คุณกำลังพยายามเริ่มต้นใหม่นะ กับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันนะคะ เมษสิงห์ธนูด้วยกัน หรือเป็นชาวธาตุน้ำ เป็นกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ อาจจะมีคนรักเก่าของคุณที่พยายามที่จะกลับมาขอคืนดี ขอแก้ตัวใหม่หรือเปล่านะคะ แต่เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะ ชาวธาตุไฟนะคะ ถามว่าคุณมี มีเป้าหมายมีเป้าหมายชีวิตมีอะไรไหมอาจารย์ว่าคุณมีแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ คุณเป็นเมจิกเชียนแล้ว คุณกำลังพยายามที่จะสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเองใหม่ โดยที่ไม่มองกลับหลังไปแล้วนะ ตัวนี้นะคะ เดินหน้าต่อไปนะ โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อืม เมจิกกับเมจิก เห็นไหม ดูสินะคะ เหมือนคนรักคนใหม่ของคุณเนี่ย เขาก็อยากให้คุณเนี่ยสร้างสรรค์ชีวิตไปนะคะ ในทางที่คุณอยากเป็น คุณมีความฝันอะไรอะนะคะ เหมือนเขาสนับสนุน เขาช่วยเหลือ เขาดูแลคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ สำหรับคนใหม่ของคุณ หรือว่าเขาเป็นคนที่มีเซนส์ เขาเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน อ่อนโยนมากๆ แล้วคุณก็ชื่นชมในตัวของเขามากๆนะคะ อืม เหมือนคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย เป็นคนที่เข้าอกความเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณดีมากๆนะ ตรงนี้นะคะ หรือหกถ้วยตรงนี้อาจจะเคยเป็นรู้สึกเหมือนเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้นะคะ พอเจอกันแล้วรู้สึกคุ้นเคย รู้สึกเห็นอกเห็นใจ เข้าใจความรู้สึกของกันและกันดีมากๆ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ ที่คุณอาจจะเคยคบหาดูใจในอดีตนะคะ แต่คุณไม่ได้ ไม่ได้ร่วมหอลงโลงกับเขาก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ แล้วเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็ได้ เดี๋ยวขอดูต่อนะคะ ว่าจะยังไง หรือ Magician ก็อาจจะเป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ เป็นคนที่พยายามเข้ามาเพื่อช่วยเหลือคุณนะคะ ทำให้คุณเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบว่าอบอุ่นหัวใจมากๆ ว่าที่ผ่านมาเหมือนกับ ไม่ค่อยมีใครได้เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเลยนะ อาจจะเป็นเขาเป็นคนแรกๆที่เข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟ มีไพ่ของแปดไม้เท้าค่ะ Lovers นะคะ เหมือนเขาพยายามพิสูจน์ความรักให้คุณเห็นนะคะ ว่าความรักของเขาเนี่ยเป็นความรักที่แท้ เป็นความรักที่มั่นคงนะ แปดไม้เท้านะคะ มีไพ่ของอัศวินดาบ หรือบางคนอาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุลม กุมมิถุนตุลนะคะ หรือเขาดูจริงจังจริงใจกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาอาจจะเคยจบกับความรักที่มันเจ็บๆมา แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของความรักที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ เก้าถ้วยอ่ะ ไปอย่างมีความหวังอ่ะ ไปอย่างมีทางเลือกนะคะ ไปแบบดูสิ มีนกพิราบที่คาบหัวใจเข้ามานะ ตรงนี้นะคะ ไปอย่างให้อิสระกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ มีพลังงานของเจ้าชายดาบนะคะ หรือเจ้าหญิงดาบ The Star ว้าว ได้ The Star นะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีห้าดาบนะคะ เหมือนตัวเขานะคะ เข้ามาพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างคุณจริงๆนะ จะรู้สึกว่าชาวธาตุไฟนะคะ บางทีคุณเหนื่อยมามาก คุณสู้มามาก ห้าดาบปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะ คุณพยายามจบไปแล้ว แต่บางทีมันพยายามกลับเข้ามาหาคุณอีกนะคะ คุณสู้กับปัญหา แต่ปัญหามันสู้กลับนะ อารมณ์แบบเนี้ยนะคะ หรือคนรักเก่าก็ยังตามมาตอแยคุณอีก ก็ทำให้คุณแบบรู้สึกเหนื่อย แต่เขาเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณนะ เขาเหมือนน้ำใส น้ำเย็นที่ทำให้จิตใจของคุณน่ะ มันรู้สึกเย็นสบาย มันรู้สึกสบายใจเวลาที่อยู่ใกล้กันกับเขานะ The Star นะคะ หรือมีเขาอยู่ข้างๆแล้วคุณรู้สึกว่ามันเห็นถึงทางออกของชีวิตนะคะ มันทำให้คุณมีความหวัง มีกำลังใจที่จะแบบ สู้ต่อไปนะคะ เพื่อความสำเร็จของคุณนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนตัวเขาว่าจริงจังกับความรักตรงนี้มากๆนะคะ เอ่อ เจ้าชายดาบแล้วก็ Lovers นะคะ ก็อาจจะบอกรักคุณบ่อยๆ อ่านะคะ อยากให้กำลังใจคุณนะคะ อยากให้ถึงวันที่คุณกับเขาเนี่ยจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะ The Star ดูเป็นความรักที่มีความหวังนะคะ หรือบางทีคนโสดบางคนอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการหย่าหรือเปล่านะ มันมีไพ่ของเดทขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ อืม คนโสดบางคนก็คือแยกกันอยู่แต่อาจจะแบบไม่ได้ กระบวนการทางกฎหมายการหย่าหรืออะไรยังไม่สำเร็จนะ เพราะนั้นตรงนี้อาจจะมีคนโสดบางคนที่กำลังพยายามเดินเรื่องตรงนี้แล้วเขาก็เข้ามา ที่จะให้กำลังใจคุณนะ หรือเขาก็พร้อมที่จะรอคุณอย่างมั่นคงก็ได้ค่ะ แปดไม้เท้าอะนะ มันอยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหนนะคะ ขอให้แก้ปัญหาให้ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ มีไพ่ของ Emperor นะคะ มาดูความรู้สึกของคุณบ้างนะตรงนี้ ความรู้สึกของคุณนะคะ Emperor แล้วก็ราชาไม้เท้า The World ว้าว มีไพ่ของ Hierophant นะคะ อัศวินไม้เท้าค่ะ หกเหรียญนะคะ The Fool ค่ะ แปดถ้วยนะคะ แล้วก็ Chariot นะคะ เจ็ดถ้วย โอเคเลยนะ ตัวนี้นะคะ พลังงานของชาวโสดธาตุไฟนะ ถ้าใครที่กำลังทำเรื่องหย่าอยู่นะคะ แปดถ้วย The Fool อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะทำสำเร็จนะ ตรงนี้นะคะ หกเหรียญนะนะคะ มีการแบ่งสินสมรสหรืออะไรบางอย่างที่คุณควรจะได้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ พลังงานของคุณนะ จะรู้สึกว่าคุณรู้สึกเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ในการที่ได้เจอคนดีๆอย่างเขา คนที่มาอยู่เคียงข้างคุณในเวลาที่คุณเจอปัญหานะ เพราะนั้นตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณพร้อมแล้วนะคะ คุณ move on สำเร็จนะคะ คุณได้รับกำลังใจจากเขา แล้วคุณกำลังจะสร้างโลกใบใหม่นะคะ The World ไปด้วยกันกับเขานะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาจริงๆนะคะ คุณอาจจะวางแผนที่จะโยกย้ายนะคะ ไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ ไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันกับเขา ไปมีชีวิตใหม่นะคะ ที่เป็นเหมือนกับชีวิตในฝันมากๆเลยก็ได้นะคะ ความเป็นเจ็ดถ้วยอ่ะ เขาทำให้เหมือนกับว่าจุดประกายความฝันความหวังอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ ที่ที่คุณอาจจะไม่เคยคิดว่ามันจะมีโอกาสทำให้เป็นจริงได้นะ แต่มันอาจจะมีโอกาสทำให้เป็นจริงได้แล้วในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะอืม อาจารย์รู้สึกว่าคนโสดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเรื่องราวของชีวิตมากๆเลยก็ได้นะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่เกิดขึ้นนะ ตรงนี้นะคะ ผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นวิบากกรรมต่างๆไปสักทีหนึ่งนะคะ ดูสิว่าจะบทสรุปตรงนี้นะคะ Justice เห็นไหมจะหย่าได้สำเร็จนะตรงนี้นะคะ คนโสดที่อาจจะยังมีอะไรบางอย่างที่ ที่ต้องผูกพันทางกฎหมายอะนะคะ โอ้โหชัยชนะค่ะ เหมือนในที่สุดนะคะ สิ่งที่คุณ มุ่งหวังตั้งใจทำนะคะ เพื่อให้ความรักของคุณกับคนรักเนี่ย สามารถที่จะ สมหวังสำเร็จตรงนี้ได้นะคะ มีโอกาสมีลู่ทางนะตรงนี้นะคะ โชคชะตาฟ้าเป็นใจแล้วนะคะ ปัญหาอะไรต่างๆที่มันติดขัดนะคะ ก็จะแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ ใครมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลอะไรบางอย่างตรงนี้ ก็จะสามารถนะคะ แก้ไขปัญหาได้เป็นไพ่จบด้วยไพ่ของหกไม้เท้าวิกตอรี่นะคะ คุณได้รับชัยชนะนะคะ บางคนฟ้องหย่าได้สินสมรสได้มรดกได้อะไรนะคะ หรือบางคนที่ถูกหลอกถูกโกงมีคดีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรบางอย่างก็จะประสบความสำเร็จนะ ผ่านพ้นนะคะ หรือถ้าคนรักเข้ามาจะช่วยคุณให้ได้วีซ่าคู่มั่น วีซ่าแต่งงานหรืออะไรบางอย่างตรงนี้ คุณก็จะได้ทำได้สำเร็จเช่นกันนะคะ หกไม้เท้าจะรู้สึกว่าชีวิตของคนโสดชาวธาตุไฟมันกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยไม่เท่ากันนะ แต่อาจารย์รู้สึกว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เจอกับคู่แท้นะคะ คู่แท้ที่โชคชะตาพามาให้คุณนะคะ พรหมลิขิตของคุณนะคะ คนที่เข้ามาพาคุณไปสู่ชีวิตใหม่ โลกใบใหม่นะคะ อืม ขอให้พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานของคุณนะ คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะคะ ด้วยไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ ทำไมดูมันบูสบั้นหันแหลกมากเลย นะคะ แล้วจบด้วยไพ่ของ Victory ด้วยนะคะ โอ้ยนี่คือดวงความรักหรือว่าอะไรเนี่ย <laughs> นะคะ เอ่อ มีไพ่ของ Express Yourself through Creativity อ่า นะคะ เหมือนกับว่าความมืดมิดอะไรบางอย่างที่บดบังศักยภาพความสามารถตัวตนของคุณเนี่ย มันได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้มีโอกาสได้แสดงศักยภาพ ได้แสดงสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่นะคะ ให้กับคนรักของคุณหรือให้กับโลกใบนี้ได้รู้นะ อาจารย์รู้สึกว่ามีโอกาสนะคะ ที่คุณจะเจอกับความรักครั้งใหม่ที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ชีวิตไปได้อย่างสวยงามร่วมกัน หรือ เป็นช่วงชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณได้ดีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักก็ได้นะคะ มีโอกาสได้แสดงศักยภาพฝีมือนะคะ มีอาชีพใหม่ผลิตนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ หรือสร้างแฟรนไชส์อะไรใหม่ๆขึ้นมาได้นะ ชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานคนโสดมาแรงมากๆนะคะ Blessing of innocence and purity โอ้ยคุณจะเจอคนจริงใจแล้วนะ ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณก็จะเจอคนที่บริสุทธิ์ใจรักคุณอย่างจริงใจ แล้วก็รักทุกอย่างที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นน้องหมาน้องแมวของคุณ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของคุณนะ เป็นช่วงเวลาที่น่ายินดีนะคะ ที่คุณได้เจอกับคนจริงใจที่มีจิตใจที่ดีงามนะ ตรงนี้นะคะ ที่เข้ามาเหมือนกับช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอยู่เคียงข้างกัน Commit to a spirit of excellence นะคะ Whatever you do, do well โอ้โห ในที่สุดความสำเร็จจะเป็นของชาวธนูแล้วนะ ชาวเมษสิงห์ธนูแล้วนะคะ พลังงานของเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์อยู่ไหนอะหกไม้เท้าไพ่ของ Victory กับไพ่ใบเนี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานของการที่ต่อสู้อะไรบางอย่างมาอย่างยาวนาน แล้วชัยชนะกำลังจะเป็นของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ สิ่งที่คุณทำตรงเนี้ย whatever you do อะไรก็ตามที่คุณทำเนี่ยนะคะ do well คุณจะทำด้วยดี ทำด้วยหัวใจ ทำด้วยความใส่ใจ พิถีพิถันทุกขั้นตอนมากๆก็ได้นะคะ ทุ่มเทมากๆก็ได้ แล้วมันกำลังประสบความสำเร็จนะ ตรงนี้นะคะ สิ่งที่คุณได้รับความสำเร็จตรงนี้นะคะ เหมือนกับคุณจะได้เกิดความภาคภูมิใจนะคะ เป็นการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณในการผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคอันมากมายในชีวิตของคุณนะ อาจารย์รู้สึกว่าชาวธาตุไฟคุณกำลังประสบความสำเร็จนะ ทางในเรื่องของความรัก แล้วก็ทางในเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับชีวิตของคุณด้วยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง แล้วก็มีคนรักอยู่เคียงข้าง แต่บางคนอาจจะเป็นลักษณะของคนรักเข้ามาอยู่นะคะ ช่วยสร้างโอกาสสร้างหนทางอะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อืม ขอให้ความรักของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วคุณได้สามารถสร้างชีวิตของคุณให้สำเร็จนะคะ ทางเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ เป็นแรงใจให้กับชาวเมษสิงห์ธนูชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะคะ ใครที่อยากเป็นแรงใจให้กับอาจารย์ณรีก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ